สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ <coughs> อี พี นี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ อี พี วันนี้นะครับก็รวบรวมพระเหรียญเกจิคณาจารย์นะครับ ต่างที่มาต่างวาระนะพี่นะ เป็นเกจิ ท้องถิ่นบ้างเกจิดังบ้างนะครับนะ หลากหลายรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับ สนใจเหรียญไหนก็สามารถติดต่อเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพี่ดูนะครับ อ่า นี่ครับเป็นเหรียญน่าจะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ พี่ๆเป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับพี่ๆนี่ครับ เขียนว่ารุ่นแรก สิทธอสร้างถวายนะครับ เหรียญสวยคมชัดดีนะครับ มีตัวตัดชัดเจนนะครับเนี่ย มีเส้นขอบตัดชัดเจนนะครับ นะครับ วันนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะพี่นะ เป็นหวัดนะครับ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับ พี่ๆองค์นี้นะครับ นะครับ เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สอง <coughs> นะรายการที่สองเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ต่อโค้ดด้านล่างด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงมุมนี้นะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ นะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้านะสองห้าศูนย์ห้านะครับ สวยมากเลยครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ สวยจริงๆ คมชัดดีนะครับนะนี่ครับ รายการที่สองครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่สามเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญนี้ครับ <coughs> นี่ปีสองสี่เก้าสี่นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเกจิรุ่นเก่าเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ หลวงพ่อเชยนะครับหลวงพ่อเชย เหรียญเก่าเลยนะครับเหรียญรุ่นเก่านะครับเนื้อเก่าเลยนะครับ แบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สาม ถัดมารายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญปลุกเสกโดย ท่านธรรมวิตโกท่านเจ้าคุณนอ นะครับ เป็นเหรียญปกจเรตำรวจนะครับเจ้าคุณนอนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับของจเรตำรวจนะครับ คมมากเลยครับขอบตัดคมมากเลยครับ นี่ครับเหรียญจเรตำรวจนะครับเจ้าคุณนอ นี่ครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นเหรียญพระปิดตานะครับ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพระปิดตา รุ่นแรกนะครับ นะครับ เป็นหลังราหูอมจันทร์นะครับ นะครับก็มีรูปนักสัตว์นะครับสิบสองราศี <coughs> นี่ครับ เหรียญจตุคามนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้าย นี่ครับ สวยดีครับองค์นี้ เหรียญพ่อคล้ายนะครับ วัดสวนขันด้านหลังเป็น มีอักษรเป็นรูปปืนไขว้นะครับ นี่ครับมหาอุดนะครับยันตัวนี้เป็นยันมหาอุดนะครับ เด่นทางด้านเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ เบอร์หกนะครับสี่ร้อยบาทถัดมาเบอร์เจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดนี่เป็นเหรียญ เหรียญอาแปะวัดศาลเจ้านะครับต่อโค้ดอักษรจีนนะครับ นี่ครับ เหรียญเป็นเหรียญหยดน้ำออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ หลังนี่จะเป็นวงเดือนนะครับเห็นไหม สวยดีครับเหรียญนี้ครับ เก่าดีเลยครับ ปีสองหนึ่งนะครับเป็นเหรียญอาแปะ นะครับวัดศาลเจ้าปีสองหนึ่งนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เหรียญสวยเก่าดีเลยครับตรงนี้ครับนี่ตัวตัดชัดเจนนะครับตัวตัด นี่ครับ คมมากเลยครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยันสิงห์ นะครับ <coughs> นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ แบ่งปันพี่ๆนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่เก้านะครับ นี่เป็นเหรียญ โอ้โหสวยเลยครับเหรียญนี้ครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับตรงนี้ รุ่น รุ่นอายุหกรอบนะครับรุ่นหกรอบนะครับ เนี่ยครับเป็นรุ่นอายุหกรอบนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ โหเหรียญสวยมากเลยครับพี่ๆครับเนี่ยครับ แบ่งปันพี่ๆนะครับเอา สี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่สิบนะครับ นี่ครับรายการที่สิบนี่เป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเลยนะครับ นะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเนี่ย ข้างเนี่ยเป็นข้างกระบอกนะครับ ห่วงในตัวนะครับ เหรียญนี้ไม่มีรอยจานนะครับหรืออาจจะมีแต่ว่าเขาใช้ ศึกมาก็อาจจะไม่เห็นนะครับ โหแววตาคมมากเลยครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับอ่ะเบอร์สิบนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดนี่เป็นเหรียญ <coughs> หลวงพ่อถินนะครับ หลวงพ่อถินนะครับพี่ๆ วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลนะครับ สวยเลยครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์ที่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญ เจ้าคุณนอนะครับ นะครับเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นั่นเป็นรุ่นอ่า อ่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะ นึกไม่ออกนะครับ ด้านหลังมีตาปพลนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับเก่าเลยครับเบอร์สิบสองนะครับสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สิบสามครับเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญเก่าเลยนะครับพี่ๆนะครับ เนี่ยครับเหรียญเก่านะครับเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สิบสี่นะครับ เหรียญนี้นะครับอ่านี่ หลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับเหรียญนี้ครับ โอ้ยเส้นเส้นขนแมวคมชัดเลยครับนะ นี่ครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ โหเหรียญคมเหรียญ มีเสี้ยนด้วยนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับ สี่ร้อยบาทครับถัดมาเบอร์สิบห้านะครับเป็นเหรียญสสสนะครับเหรียญพ่อแก่นะครับรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งสาม โอ้โหเหรียญสวยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก่นะครับ นะครับสวยมากเลยครับ ครับ ถัดมาเบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญขวัญถุงนะครับ วัดบางคลานนะครับปีหนึ่งห้านะครับ นี่ครับปีหนึ่งห้านะครับเนี่ย <coughs> ปีหนึ่งห้าวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับเบอร์สิบเจ็ดนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเนี่ย ห่วงเขาเชื่อมมาด้วยนะครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับเหรียญนี้ สภาพเก่ามากนะครับ นะครับปล่อยตามสภาพนะครับเหรียญนี้ นะครับ ตามสภาพครับเก่า ไว้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ วันนี้นะครับอ่ะวันนี้นะครับพี่นะ เช่าหนึ่งองค์ผมแจกหนึ่งใบนะครับผมจะ แจกใบคาถา นะครับเรียกเงินเข้ากระเป๋าเรียกโชคเรียกลาภนะครับ คาถาอันนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นะครับเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเช่าหนึ่งองค์ให้หนึ่งใบนะครับ นะครับเช่าหนึ่งองค์ให้หนึ่งใบนะครับนะเอาไว้ท่องกันนะครับพี่นะ เรียกโชคเรียกลาภนะครับ เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะครับ นะครับถัดมาครับเบอร์ที่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่พี่ นะครับเขาเรียกเหรียญศาลหลักเมืองนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับเห็นไหมศาลหลักเมืองปีสองหนึ่งนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับ นะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเจ้าพิธีนะ ถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลังยันสี่อันนี้เป็นบล็อกสามจุดนะครับพี่ๆนี่เป็นบล็อกสามจุดนะครับ นะบล็อกสามจุดนะครับ <coughs> นี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อ กบวัดเขาสาริกานะครับ สมเด็จพระบรมครูวัดเขาสาริกานะครับ กสิณไฟนะครับ เขาเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญรุ่นทองหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ บ้านๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนรุ่นแรกนะครับ นี่ครับพี่ๆเก่งมากนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเนี่ยพี่ นะครับ <coughs> หลายท่านเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นนะครับเหรียญท่านนะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับพี่ๆนะครับ ท่านเก่งมากนะครับ ถัดมาครับนี่เป็นเหรียญที่ ทุกท่านน่าจะรู้จักนะครับเหรียญเพชรน้ำเอก หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆเป็น เทพเจ้าเลยแห่ง โคราชนครราชสีมานะครับถือว่าเป็น พระที่มี ความเมตตา สูงมากครับ เป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับเป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ หลวงพ่อคูณท่านปลุกเสกเพื่อศิษย์เอกสวัยนะครับ พรหมณีนะครับ กรณีพิเศษนะครับ เหรียญรุ่นนี้ท่านปลุกเสกให้ลูกศิษย์ท่านนะครับ นี่ครับอ่ะ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าเหรียญบัวข้างนะครับอันนี้บัวข้างเนี่ยมันจะมีสองบัวนะครับ มีบัวเล็กกับบัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นบัวเล็กนะครับ ออกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเหรียญพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ท่านเมตตาสร้างโบสถ์ให้กับวัดศรีมงคลนะครับ นะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญที่มีสตอรี่ มี ความเมตตาจากหลวงปู่สุดวัดกาหลงท่านสร้าง เพื่อนำเงินมาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขาเรียกรุ่น ปิตุภูมินะครับ หลวงพ่อสุดนี้ท่านก็เป็นอาจารย์ของ จอมโจรตีใหญ่นะครับ เรื่องเล่าขานกันมากมายนะครับความ คงกระพันนะครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับ <coughs> ที่ลึกในงานหล่อหลวงพ่อวัดแจ้งนะครับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่คนรู้จักน้อยนะครับ นะเป็นเหรียญคนรู้จักน้อยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ นี่ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เหรียญนี้เรียกเหรียญเสมา หลวงพ่อดูวัดสแกหรือหลวงปู่ดูวัดสแก หลวงปู่ดูวัดสแกเนี่ยท่านสามารถนิมิตเห็นหลวงปู่ทวดได้นะพี่ๆนะครับนอกจากหลวงปู่ทิมวัดช้างให้แล้วนะครับยังมีหลวงปู่ดู วัดสแกนะครับที่สามารถสร้างหลวงปู่ทวดได้ ระลึกถึงหลวงปู่ทวดได้นะครับ ท่านเก่งมากนะครับพี่ๆนะครับนี่เหรียญเสมาปู่ดูปีสองห้าครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบหกครับ เหรียญ จตุคามรามเทพนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเหรียญพ่อให้พรลูกนะครับหรือพ่อให้รวยนะครับ วัดพุทธไทยสวรรค์ นะครับ นะครับบางคนเรียกเหรียญเหนือดวงนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับเนี่ยเป็นรอยจานนะครับเห็นไหม เนี่ยรอยจานนะครับ เบอ <coughs> ร์ยี่สิบหกนะครับสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ นี่เป็นเหรียญที่ทุกท่านน่าจะรู้จักนะในคนกรุงเทพ แถวปริมณฑลเนี่ยนะครับหลวงพ่อวง อันนี้เป็นเหรียญเสมาครึ่งองค์ นะครับ เหรียญเสมาครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อวงวัดมะกอกนะครับ วัดมะกอกวัดมะกอกนะครับ หลวงพ่อวงนะครับ เสมาครึ่งองค์ท่านนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับนี่ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดง นะครับหลวงพ่อแดง วัดภูเขาหลัก นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะครับพี่ๆสวยมากครับ พระครูธรรม มิ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับเนี่ยมิสลานุวัฒน์นะครับ พระครูธรรมสลานุวัฒน์นะครับนะ ถัดมาเบอร์สาม เบอร์ยี่สิบเก้าครับนี่เบอร์ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญที่เก่านะครับเนี่ยยังไม่ได้ปัดฝุ่นปัดอะไรเลย เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผม ปัดปัดให้นะ ปัดฝุ่นออกก่อน เหรียญพ่อคล้ายนะพี่ โอ้คมนะ นี่ เหรียญพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับพี่พี่ นี่ครับ สวยนะพี่ นี่ครับ เบอร์ยี่สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียน เหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับพี่ ถัดมาเบอร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ อ่านี้เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับเนี่ย ดวงสมภพของหลวงพ่อมงคล ราชมุนีนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะอันนี้เป็น เป็นดวงท่านนะนี่เป็นดวงชะตาท่านนะครับเนี่ย ดวงสมภพนะครับ วัดอะไร วัดปากน้ำนะครับดวง ปริศนาธรรม ด้านหลังนี้นะครับเป็นดวงปริศนาธรรม ปีสองสี่เก้าเก้านะครับ ถัดมาเบอร์ที่สามสิบสองครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนน บุญชุ่มอ๋อเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับรุ่นแรกนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มรุ่นแรกนะ วัดธรรมประสิทธิ์ นะครับเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับพี่ นี่ครับรุ่นแรกนะครับเหรียญครูบาบุญชุ่มที่ที่ ท่านนิมิตเห็นเด็กในถ้ำนะครับที่เชียงรายเชียงใหม่เลยนะครับนะ ถัดมาเบอร์สามสิบสองนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ประจำวันศุกร์ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับพี่ แต่เก่าเก่าด้วยครับนะทั้งเก่าทั้งสวย หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะประจำวันศุกร์นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ <coughs> ถัดมาเบอร์สามสิบสี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเป็นเหรียญระฆังเล็กนะครับ รุ่นเซงลี่ฮ้อจังหวัดลำปาง นะครับ แบ่งปันพี่ๆนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบห้าครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เนื้อ กระไหลทองนะครับปีศูนย์แปด นะครับเหรียญรุ่นนี้ออกวัดช้างให้นะครับ นะวัดช้างให้ปีศูนย์แปดเอามาแจกเด็กนะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่าปีศูนย์แปดเนี่ยท่านจะทำอ่าเขาเรียกอะไรเม็ดแตงนะครับแล้วก็นี่ องน้อยๆให้เด็กคล้องนะครับแขวขาดนะครับนะ ถัดมารายการสุดท้ายครับเบอร์สามสิบหกนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับเนี่ยเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เก่าเลยนะครับลมดำเดิมๆนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ รายการละสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญพระบ้านวันนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสนใจเหรียญไหนโทรมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ